ตอนนี้นะครับเรายังคงอยู่ที่อียิปต์เหมือนเดิม ก็ step เดิมเลยทานตะวัน ระเบิดมันฝรั่งบุญมีแรง ประกาศนะครับแล้วก็นี่เลย double ball let's go step เริ่ม วาง ทานตะวันไป สองแถวหลัง ดวงอาทิตย์ เก็บมาเก็บมาซอมบี้มาละวางดักไว้ก่อนเลย step เดิมแบบนี้นะเล่นยังไงก็ โอกาสชนะสูงมาก ครบหนึ่งแถวละเหลืออีกแถวหนึ่ง มา ป้อมปืนเรายังไม่รีบวางนะครับเราจะเน้นทานตะวันก่อน โอเคได้ละ จัดไป เหลืออีกหนึ่งต้นครบแล้วแล้วก็ลุยเลย มันฝรั่ง ที่ตรงกลางมาวางดักไว้ ประกาศตบ โอ้ข้างบนก็เยอะ วางป้อมปืนคู่เลย โหดแน่ ข้างบนจัดไป จำเป็นต้องใช้แล้ว แต่การยกตี ป้อมปืนอย่างแรง ปึ๊บ ทานตะวันป้อมปืนเดี๋ยว วางตรงไหนดี ตรงกลางแล้วกันป้อมปืน แล้วก็ จัดเข้าไปชุดใหญ่ ทั้งแถบ เฮ้ยไอ้ยักษ์จำเป็นต้องใช้อันนี้ ไม่ตุย อีกทีนึง หัวขาด เกมบังคับให้เราต้องใช้นะครับ ไม่งั้นสู้ไม่ไหว นี่ไง จบละ ชนะเหมือนเดิม ดูซิด่านนี้ได้อะไร Quest complete ทานตะวันเหรอ ได้เลเวลเพิ่มมานิดหนึ่ง Skip ได้เงิน 3,500 กับอัพเลเวลอีก2ตัว Continue อันนี้อ๋อจำกัด เราก็ต้องใช้ให้คุ้ม โอเค แค่นี้พอ Let's go มีทานตะวันให้ 2,450 เพราะฉะนั้น อันนี้จำเป็นบุญมีแรงวางครบเลย เสร็จแล้วก็ ตัวยิง 3 4 6 8โอเค เสร็จแล้วก็แค่นี้ก่อนดีกว่า อย่างอื่นค่อยลงที่หลังได้ รอดูก่อน อ๋อ ลืมไป มีฟรีนี่หว่า ตัวแช่แข็งฟรี อันนี้กะหล่ำจำเป็นต้องลง แล้วก็ตูม <laughs> หัวหลุดไป กระถางต้นไม้ เร็ว ระเบิดน้ำแข็ง สตันไป หัวสังกะสี แตกยาก เอาไปอีกทีนึง ลูด เก็บตังมา ฟาโล แบกลงศพมาอีก3 ไม่ใช่ปัญหา เรายังไม่รีบใช้นะครับ สตันไปก่อน อันนี้มันเดินไวเหรอ เดินไวก็ไม่ใช่ปัญหาหัวหลุดไปแล้ว อ่ะ ปึ้ม ไว้ข้างล่างโอ้โหวิดไปชิวเฉียด อันนี้ระเบิด อันนี้ว่างจะทันไหมเนี่ย หัวสังกะสี มันหลุดไปแล้ว หัวขาด ตัวที่แบกลงมา ระเบิดน้ำแข็งตุย อันนี้เราวางดักไว้ข้างหน้าดีกว่า เวฟสุดท้ายแล้ว ใช้ให้หมดเลยมาเวฟสุดท้าย ไปอีกตัวหนึ่ง แตก <laughs> ด่านนี้ชนะอีกแล้ว จบเกม ได้อัปเกรดทานตะวัน1ต้น2หัว จัดว่าแจม Next level สุสานอยู่3อัน โตตีบอสเหรอ อ่ะโอเคจัดมา มันฝรั่ง ยิงให้มันโดน ฝรั่งดักไว้ก่อนเลยมาแล้วก็ตี แช่แข็ง เก็บไปก่อนดีกว่า มันฝรั่ง แช่แข็งมันไม่ได้ แช่แข็งมัน แช่ไม่ได้นี่หว่า โอ้โหระเบิด วางไปวางไป แล้วก็อัพ skill ไป โดนไปเต็มๆครับ ตี มันฝรั่ง วาง2แถวสุดท้ายไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา อุ้ยมันกระโดดไปนู่นอ่ะ โดนไหมโดนดิเนี่ยเต็มเลยเนี่ย จัดไปเฮ้ยกดผิด โอ้ใบไม้ฟรีเลย ไม่เป็นไร มา โอ้ยุบไปเยอะเลย เตรียมตัวต่อย ปืด ระเบิดตูม ใบไม้ ระเบิดน้ำแข็ง โอ้หายเลย ใบไม้เอาตรงไหนดี ต้องบอสนี่แหละ เฮ้ยกระโดดไปแล้วโอ้ฟรีเลย ใกล้ตุยแล้วไม่เป็นไร ชนะให้เห็น ไว้ตัวเล็ก วางไปเยอะ ประกาศสัตว์เข้าไปเต็มๆเกือบตุย ใบไม้มาแล้วเราจะเอาตรงไหนดีนี่ละกัน จัดไป2 อันติดเลย ได้ไหม ไม่ตุย แต่ข้างบนเราจะตุยแล้ว เรียบร้อยครับแตก หุ่นยนต์ตุยไปแล้วได้กุญแจมา กุญแจทองคืออะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอะกุญแจทอง บอสมันหายตัวไปละ Continue รีวิวไป